ดาราหนุ่มส่งครอบครัวไปอเมริกาแอบใจหายเพราะไม่เคยห่างกัน ต้องจำใจยอมห่างเมื่อ ณัฐ หัดดินทรต้องไปส่งครอบครัวไปอเมริกาถึงจะไปเยี่ยมยายแค่2 อาทิตย์ แต่เจ้าตัวเผยว่าไม่เคยห่างกันเลยตั้งแต่น้องเนล่าเกิดมา2 ปี โดยได้ลงรูปกอดร่ำลากันพร้อมแคปชั่นว่า The Hardest Goodbye คือการต้องส่งมีกับเนล่าไปเยี่ยมยายยายที่อเมริกาถึงจะเป็นเวลาแค่2 อาทิตย์ แต่2 ปีครึ่งแล้วตั้งแต่เนล่าเกิดเรา3 คนก็ไม่เคยห่างกันเลยไปไหนก็ต้องหนีบกันไปด้วยตลอด นอนก็นอนด้วยกันเกือบทุกคืนเว้นแต่ช่วงป้าทำงานหรือไม่สบายถึงจะแยกกันนอน ก็ไม่แปลกหรอกเพราะเลี้ยงลูกเองกับมี2 คนแบบไม่มีพี่เลี้ยงมันก็จะติดลูกติดเมียแบบนี้เป็นธรรมดา ตอนแรกก็อยากไปด้วยแต่ก็ติดภารกิจนู่นนี่นั่น แถมรอบนี้ไปไม่นานเลยอยากเก็บโควต้าไว้ไปทริปใหญ่ๆกว่านี้ ตอนไปส่งก็กลั้นน้ำตาได้แหละคนเยอะอายด้วยแต่กลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละ พอได้วิดีโอคอลคุยกันก่อนขึ้นเครื่องป้าก็น้ำตาไหลไม่รู้ตัวเป็นห่วงก็เป็นห่วงคิดถึงก็คิดถึง แต่มันก็ทำให้ป้ารู้ว่ามีกับลูกเก่งมากก่อนไปเราก็บรีฟลูกหมูอย่างดีว่าต้องเชื่อฟังหมามา ไม่ดื้อไม่ซนและห้ามเดินเล่นเองคนเดียวบนเครื่องต้องอยู่ตัวติดกับหมาม้าตลอด ลูกหมูของป้าโตขึ้นเยอะเลยเก่งมากๆมีด้วยเข้มแข็งสุดๆขอโทษนะที่ไม่ได้ไปด้วย เที่ยวเผื่อป้าด้วยนะคะรักมีกับลูกที่สุดไม่ต้องห่วงป้านะป้าจะเป็นคนดีไม่ดื้อไม่ซนสัญญา แต่ป้าจะไปปั่นให้ชุ่มปอดเลยคอยดู 5555